สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคน มื้อนี้อยู่ไฮ่ เมือบ้านโดนหลาย บ่มีเงินค่าน้ำมันรถ มารับจ้างกู้มัน มารับจ้างหลกมัน พอได้ค่าน้ำมันรถ เป็นคนบ่มักใส่เสื้อแขนยาวมันฮ้อน คันเฮ็ดเวียกคันใส่เสื้อแขนยาวก็ฮ้อน แหล่ก็ซ่าง บาดนี้สิมาเว้าสู่พี่น้องฟัง คือแต่เก่านี่ ใส่มือหลกเด้ แม่นบ่ แต่เก่าหลกมัน ขุดมัน ไปขายนี่ใส่มือหลก ซุมื้อนี้มีนวัตกรรมใหม่ เบิ่งนี่ อิหยังล่ะเขาเอิ้นนี่ลุง
แนวงัดมัน
แนวงัดมัน มีเบิดซุเฮือนติ
มีแล้วพอเก็บ
โอ้ คันซุมใดบ่เอารถ ให้ลางคนไถเอาแต่หัวจังซี่บ่ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง สูบปั๊บ จะแม่นเฮ็ดง่าย งัดขึ้นเลย แมว ต้องยอกซะก่อนเด้ มันสิหัก อ้วน อันนอมันสิขาด มันสิบ่สุด ป๊าด โอ้ ขวยหมด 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 บ่ มันรำคาญนะ นี่แหม มันเฮ็ดง่ายแท้ๆ โอ้ย ง่ายปานนี้กัน เบิดปีเบิดชาติแล้ว เฮ็ดได้เบิดแล้ว อู้ ดินงามพร้อม พุ้นน่ะพี่น้อง มองหัวมันซอยข่อยนี่ หัวบักใหญ่ ป๊าด พี่โต กอละ 10 โลพุ้นล่ะ ต้นละ 10 โลเลย ได้อยู่เด้นี่ลุง
ได้ 10 โล
มันมีหม่องหักตัวนี่ เห็นบ่ ป๊าด พี่น้อง
30 เดือนกว่าแล้ว มัน 10 เดือน
มัน 10 เดือน ง่าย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  แต่กี้มันหลกเอาเนาะ แม่นผู้ใดล่ะพาเฮ็ดอันนี้ฮะ เห็นไหม
กี้ขุดเอา
แต่กี้ขุดเอากับหลกแล้ว หลกเอาจนว่าปวดเจ็บมือเบิดแล้ว หลก ซุมื้อนี้งัดเอาพะนะ วิธีการคืองัดเอา มันก็ได้ มันต่อนี่ก็ได้
ต่อใหญ่ๆ นี่
นี่บ่ ครับ เบิ่ง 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 โอ้ เฮ็ดง่ายแท้วะ บ่เป็นตาจ้างคนเด้อเนี่ย
แบบตัวนี้
เบิ่ง มันบักใหญ่ โอ้ย
หัวใหญ่กว่าอีแบบนี้
เบิ่งนี่ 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 หัวมันแหม มาเบิ่งใกล้ๆ นี่เปียง ป๊าด หนักแท้เด้อนี่ตูน แล้วก็เก็บขนกองใส่ แล้วก็ฟัน ฟัน ฟัน เก็บขึ้นเข่งแบกขึ้นรถไปขาย นี่ล่ะวิถีชาวไร่ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่เคยเห็นเลย พาพี่น้องมาเบิ่ง พี่น้องก็อาจสิฮู้จักอยู่ดอก อยู่บ้านผู้ใดมีแนวจังซี่ คอมเมนต์มาแหน่ บ้านหมู่เจ้ามีบ่ บ้านหมู่ข่อยมีเด้อ แนวงัดมันจ้า บ่ได้ก้นยากนะคะ สูบปั๊บ งัดบึบเลยนั่น หัวหนึ่ง โอ้ น้อยๆ นี่ก็เป็นหัว สูบปั๊บ งัดบึบเลย ทุบปั๊บงัดบึบโอ้ง่าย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 คัก โอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แจ๊คกี้ด้วยนะพี่น้อง บ๊ายบาย